ถ้าคุณผู้ชมทุกคนกำลังดูคลิปนี้กันอยู่ และคุณกำลังตามหาของเล่นของสะสมที่กำลังดูอยู่ จะทำยังไงดี เราขอแนะนำร้าน Kyozaki Toy สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่แฟนเพจ Facebook Kyozaki Toy เลยจ้า
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวทอย ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว DX Mirror World Watch Set ครับผม อันนี้ก็เป็นไรวอชจากไรเดอร์ของ Mirror World นะฮะ ก็จะมี zi-o นะครับจาก Mirror World แล้วก็ Another Rider ริวกะนะครับ แต่ว่า Watch อันเนี้ยเรารีวิวไปแล้วนะครับ ในคลิปรีวิว Another Watch แบบครบเซตนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูกดที่ตัว ไอ ขวามือบนแล้วไปตามดูย้อนหลังได้ครับ แต่วันนี้เราจะรีวิวแค่ตัว zi-o จาก Mirror World เท่านั้นนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมเราก็มาดู Ridewatch จาก Mirror World กันเลยนะครับ คืออันนี้นะฮะ อ่า นี่คือ zi-o จาก Mirror World นะครับ อันนี้คือ zi-o เวอร์ชันปกตินะครับ ความต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มันก็แค่สลับด้านนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ปึ๊บ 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 นะฮะแต่สิ่งที่ต่างกันแบบได้ยินชัดๆเลยนะครับ คือเสียงนะฮะ เสียงอันนี้เราฟังกันบ่อยแล้วเนาะ zi-o ปกตินะครับ เรามาลองกดเล่นอันนี้กันดีกว่านะฮะ G O O O ไปแล้วนะ เออ มันไม่ได้แบบ zi-o ปกติแล้วนะครับ มันกลายเป็น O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 
鏡の世界にいるもう一人のジオウは俺だ。
ผมรู้สึกว่าเสียง zi-o จาก Mirror World เนี่ย ดูเท่กว่าโซโกะตัวจริงอีกนะฮะ
俺はお前だ。鏡の中のな。変身。ほらね、そういうとこ。お前が聖人君子じゃない証だ。最高最善の王になるなんて、お前には無理なんだよ。犠牲者め。お前の言葉と心は裏腹だ。口では綺麗事を言っても、心は真っ黒なんだよ。光と闇、過去と未来、二つの世界を統べるのが真の王だ。
มีเสียงนักแสดงมาบ้างครับ ไม่เยอะนะฮะ ถือว่ากำลังดีนะครับ เฮนชิน เสียงแปลงร่างก็ดู dark ดีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูซิว่าเสียงใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะ dark เหมือนเสียงแปลงร่างหรือเปล่านะฮะ สำหรับเสียงท่าไม้ตายนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเสียงซ้อนๆกันมากกว่านะครับ มันไม่ค่อยดู dark อะไรนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ DX Mirror World Watch Set นะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะรีวิวแค่อันเดียวก็เถอะนะครับ แต่มันก็อยู่ในเซตเดียวกันนะฮะ และนี่ก็คือลูกเล่นของตัว DX Geo Ridewatch จาก Mirror World นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อร้าน Kyozaki Toy ได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ